ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้น ลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบ่เคยได้ เห็นเลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่ เหนื่อยมาพอ
คือเสียงดีลูกคอมีคือมีเป็นคนที่มีของครบอะนะคะ
อยู่ก็ท้อ มอ สารก่อเพื่อแม
คราวนี้มาฟัง่ดาวของเราบ้างใจสารภาพครับ
แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ โอนไหว เพื่อใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกลขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนาจนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่างนานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลง
ดีค่ะ ดี
คือคือถ้าเราไม่ได้คิดว่าจะต้องฟังเสียงให้เหมือนก๊อตเลยหรืออะไรเลยเนี่ยฟังแบบนี้น่าจะน่าจะน่าฟังเหมือนกันนะเพราะมันนุ่มมากมันร้องแบบนวล
ก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนร้องเพลงดี power ก็เยอะใช่ไหมพลังเสียงเยอะแยะแต่อยู่ที่จะตั้งใจไม่ตั้งใจแค่นั้นแหละ
ผมตั้งใจตลอดครับ
สุขภาพผมว่าสุขภาพสองคนเนี้ย เส้นเสียงเหมือนเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อ่า
นะครับผมสูสีฮะ
สูสีนะลุง
ครับสูสีการถ่ายทอดอารมณ์อะไรเงี้ย
เอามาทั้งคู่เลยครับพี่โตมาด้วยครับ วันนี้โตจะร้องถล่มดาวได้หรือไม่ได้คณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไปพอเสียได้ดอกนะแม่ จ๋าขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็น แม่มีสุขใจ
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจโคสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกลโคร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน
ถล่มได้หรือไม่ได้ ชูป้ายครับ โอ้ สองต่อหนึ่งเสียงนะครับได้นะครับพี่โตยินดีด้วยนะครับวันนี้พี่โตรับไป ห้าพัน บาท
ดงทิ้งดงจะกระดงทิ้งดงทิ้งดงอ่ะ ดงทิ้งดงจะกระดงทิ้งดงทิ้งดง จะพูดเรื่องความเป็นไทย จะพูดเรื่องความเป็นไทยทุกคนเข้าใจและไม่ต้องงวยงง
ทิ้งดง
จะกระดงทิ้งดงทิ้งดง พี่ออฟล่ะทำไมหน้าขาวพี่ออฟล่ะทำไมหน้าขาว
เขาไปกินน้ำข้าวที่ครัวลุงรงค์
อ๋อดงทิ้งดงจะกระดงทิ้งดงทิ้งดงพี่ดาวทำไมหน้าเขียวอ่ะพี่ดาวแล้วทำไมแกหน้าเขียว
เขาไปกินน้ำ
ข้าวอะไร
ฮะน้ำน้ำดิน
มันไปนั่งหน้าเหี่ยวที่ครัวลุงรงค์
ดงทิ้งดงตะดงทิ้งดงทิ้งดง